เราต้องส่งเสริมกันนะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆนะ สวยงามนะครับเวลาเราไม่เข้าฉากเนี่ย
Saya pasang lagi juga.
เข้าฉากจะเห็นนะครับ เราต้องยอมรับนะครับว่ามีฝีมือนะ มีฝีมือในการสร้างนะครับการแยกชั้น อันนี้สำคัญนะครับสำหรับนักสร้างบอนไซนะ ระยะชั้นเนี่ยความห่างของกิ่งถ้าท่านสร้างกิ่งห่างๆท่านจะได้เปรียบ เวลาทำแล้วรูปทรงเนี่ยเวลามันมีแล้วเนี่ยเราเรียกว่ามีจังหวะชั้น การแยก บอนไซสำคัญนะ ถ้าเราไม่แยกมันห่างออกจากกันเนี่ยเวลาสร้างแล้วเหมือนกำปั้นเนี่ยนะในกรณีที่เราดึงแล้วเราไม่แยก ชั้นออกประมาณเนี่ยเวลาสร้างจบมันจะเป็นกำปั้นกำปั้นนะ แต่ถ้าเป็นการกระจายพุ่มเนี่ยเวลาเราซอยไม้ดีๆเนี่ยมันจะมีชั้นมันจะมีระยะความห่าง ซึ่งดูแล้วมันจะเป็นธรรมชาติมากกว่ากัน คือการสร้างบอนไซบทสรุปแล้วว่าอย่าฝืนธรรมชาติให้มากเกินนะครับให้มันมีความพลิ้วไหวนะ มีความพลิ้วไหวนะครับ ก็ไม้มองแล้วมีมิติความลึกนะครับการที่มีกิ่งหลังเนี่ย มันจะช่วยเสริมให้ไม้ที่มันจะมาแทนในพวกกิ่งเนี่ยนะครับ หลักการคือแทนไม่จำเป็นต้องตรงด้านนี้นะใช้กิ่งหลังแทนเอา สิ่งที่ได้คือมิติความลึกนะครับแล้วไม้ตัวนี้สร้างค่อนข้างดีนะครับ ไม้เวลาท่านจะสูงต่ำยังไงท่านดูจากอะไร กรณีท่านได้ไม้เป็นกลุ่มเป็นอะไรเนี่ย ความสูงต่ำตัวลำก็จะเป็นคนกำหนด มันจะใหญ่ตรงนี้ ถ้าตัวลำนี้ใหญ่สุดนะฮะถ้าตรงนี้สูง นะครับ ถ้าลำมันใหญ่รองมาอยู่ตรงนี้ก็ตรงนี้ต่ำไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับถ้ามันเล็กมันเตี้ยลง ท่านใช้หลักอันนี้นะครับแล้วเวลาท่านสร้างไว้เวลาจบแล้วเนี่ยมันจะสวยทุกต้นเพราะเราไม่ฝืนธรรมชาติเขานะแล้วเนี่ยเวลาไม้กอท่านต้องยึดหลักสูงต่ำคือเอาขนาดลำเป็นเกณฑ์ นะครับแล้วการทำไม้เนี่ยอย่าทำยอดเดียวนะ นี่ถ้าเป็นสมัยก่อนผมแล้วโอ้ยนี่ง่าย ดึงมาเลยอยู่กลางแล้วก็ตัดหัวใต้ใต้ขวาเท่ากันผมทำมาแล้วนะครับเพราะว่าเราเรียนรู้จากอดีต30เกือบ30 ปีที่แล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยศิลปะมันเปลี่ยนไปแล้วนะเราต้องแยกยอดนะยอดสำคัญนะครับแยกยอดให้ห่างกันนะ ต้องมีช่องอากาศ ท่านไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะที่ท่านเห็นไม้ที่เวลามันขึ้นจากกามันชนกันเนี่ย ไฟมันต่างคนต่างไม่เกยกันนะถ้าไปมองดูรอดนะมันจะมีช่องอากาศเล็กๆนะคือเขาหลีกกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาสร้างเนี่ยเรามีธรรมชาติมาคือต้องมีช่องอากาศนะต้องมีช่องอากาศตัวนี้สร้างดีนะครับ นะสร้างได้ดีนะครับเวลาเรามองมาแล้วเนี่ยเวลาเข้าฉากมันสวยไหมเนี่ยมันเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเนี่ย มันจะช่วยเสริมมันเหมือนกับจิ๊กซอว์ต่อเอา เวลาทาดูต้นเดียวไหมพอมันมองภาพรวมแล้วเนี่ยความสวยมันจะเกิดนะครับ นี่ก็คืองานแนวทางการสร้างอันนี้ก็ถือว่าเป็น กลุ่มกอนะครับเพราะไม้มันขึ้นโคนเปลี่ยนกัน กลุ่มกอท่านเห็นกอไผ่ไหมครับเดี๋ยวอธิบายนิดนึง เวลาขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างตรง แล้วแต่ละลำเนี่ยมันจะขึ้นเปลี่ยนกันอันนี้เรียกกลุ่มกอนะ แต่ถ้ามันเป็นสองสามลำต่อซ้ายขวาอันนี้จะเป็นป่าแล้วนะครับ แล้วมาดูต้นเปรมหน้านี่นะครับต้นนี้ก็ทำดีนะครับ ทำดีนะก็สไตล์ ยอดนิยมในบ้านเรา อันนี้เรียกว่าสุดฮิตเลย นะ ถามว่าสวยไหมสวย ไม่ใช่ไม่สวยนะครับ เพียงแต่ลักษณะนี้เนี่ยพอเราดูเรื่อยๆเราชินตาถูกไหมครับ บ้านพี่ก็มีบ้านผมก็มีบ้านนู้นก็มีแล้วถ้าเป็นทรงเดียวกันให้ไม่ต้องดู บ้านเราก็มี
เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดประมาณนั้นนะแต่ที่เขาจะดูอะไรนะ ดูโครงสร้าง ดูโครงสร้างว่าไอ้ต้นนี้เนี่ยไอ้โคนมันสู้เราได้ไหมถ้ากรณีไม้ที่เพราะคนแข่งขันเนี่ยเวลาทำไม้แข่งขันเขาจะดูว่าโครงสร้างงานดีไหมรากสวยหรือเปล่ามีความเกี่ยวอะไรไหมนั่นสิ่งถ้าไม้ที่มัน คล้ายเป็นตรงเดียวกันเนี่ยเราก็ดูเรื่องโครงสร้างนะครับเป็นเรื่องปกตินะก็เป็นไม้ยอดนิยมในบ้านเรานะครับ อันนี้อธิบายในนิดนึงนะครับอันนี้เรื่องไม้ลีลานะยังไม่จบดีนะครับแต่ ดูแล้วก็เข้าท่านะสวยนะครับแต่จะเน้นอธิบายในนี้อย่าทำพุ่มติดกันให้แยกกระจายออกนะ พยายามแยกอันนี้ลำหนึ่งอันนี้สองลำแยกออกจากกันนะ ไปหาวิธีทำอย่าให้พุ่มติดกันนะนี่มันเท่ากันหมดนะครับ มันควรจะมีพุ่มสูงพุ่มต่ำแล้วก็ชั้นเนี่ย อย่าให้ติดกันนะเพราะไม่เสียดายนะครับธรรมยามากตัดสั้นตัดให้สั้นพยายามแยกแบบนี้นะครับ ไม้ไม่จำเป็นต้องแบนอย่างนี้นะมันขึ้นมาแล้วอย่าพับยอดนะครับ เราจะลำใหญ่ที่สุดนะยอดมาอยู่ด้านนี้ก็ได้นะแล้วก็ดัดขึ้นมาพอเราดัดยอดปลายนี่ออกมานะครับสิ่งที่ได้คือพุ่มมันเนี่ยจะพุ่งออกทันทีเลย นะก็ฝากไว้นะครับลองไปนะจินตนาการเอา นะครับจินตนาการนะ ครับดีนะครับแต่ตอนเนี้ยมันดูไม่รู้เลยนะรู้ไหมว่ายอดไหนของใครนะ มันเหมือนกันหมด มันเหมือนกับหลังคาต้องความกันแปลก
อ่าใช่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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเติมความเด่นถ้าเรางานตรงนี้เรายกขึ้นยอดได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็อันนี้ก็เหมือนกันนะไม้เนี่ยเรามีหลักความปกติ ถ้าเราเปิด แล้วไม้โค้งอย่างนี้นะไอ้นี่มันต้องยาวนะครับเพราะว่ามันมีตัวหลัง เราต้องมาโชว์ตัวหลังก่อนเปิดข้างหน้าออก ทำพุ่งไปอย่างนี้เลยครับโค้งมา ข้างหลังอย่าให้ยาว นะ ถ้าหางยาวเนี่ยมันเหมือนไม้หามกันนะ ไอ้ลีลาความสวยเนี่ยมันจะถูกกลบด้วยพุ่มของเขาเนี่ยมันจะบังคับให้ไม้จากสวยกลายเป็นไม้ที่สนใจน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากเป็นแนวทางไม่จำเป็นต้องพุ่มเยอะนะเราก็ดีนะครับ
ห้องใครครับ ไม่กุ้ง
พอเปิดมาเนี่ยก็จะเริ่มเห็นแล้วของที่อยู่ข้างในนะของที่อยู่ข้างใน
ใช่ใช่ครับใช่
นะก็ฝากไว้นะครับถ้ายังไงไม่ถูกใจ
เจ้าของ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 
อย่าทำผิดผมนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ นะก็อยากฝากว่าไม้มันเอ็นเที่ยวนะไม้เวลาเที่ยวนะครับเราก็สร้างโครงให้มันเที่ยวตามและได้เวลาน้อยนะไม่เหมือนจะเขียนกระดานให้ดูนะครับก็โอกาสต่อไป คือรูปทรงไม้เนี่ยก็อธิบายนิดหนึ่งนะครับ เพื่อ ให้กระจ่างเราเหมือนกระจกซึ่งกันและกันนะบางครั้งเนี่ยถ้าเป็นกระจกให้ผม ผมเป็นกระจกให้ท่านเนี่ยเราต้องร่วมกันนะครับ นะเพื่ออย่างเดียวนะเพื่อบอนไซเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมานะครับก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะติดตามตั้งแต่เช้านะครับ ก็คงจะได้เวลาพอสมควรนะพี่ยอดมีอะไรไหม
ไม่ท่านนายกคืออย่างนี้เดี๋ยวเผื่อทางครูจะขอตัวพักผ่อนว่าก่อน
ถ่ายรูปรวม
ถ่ายรูปรวมก่อนเดี๋ยว
ได้ครับเดี๋ยวขออนุญาต